สวัสดีครับผมพี่เหน่งอินดีม
สวัสดีค่ะ พี่อูอินดีมค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้เราจะมาเจอกันเนาะ
ครับผมวันนี้มาเที่ยวอ่ามาเรมาทำงานออนไลน์กันที่บ้านอ่าโค้ชพี่อุ
อ่า อ่า
ครับผมก็วันนี้มามาเรียนออนไลน์เพื่อจะส่งต่อ ธุรกิจดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับผม
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับพี่อุ
อ่ะขอทักทายเพื่อนๆเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะด้วยหัวข้อเรื่องทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน
โอ้ใช่ครับ
สร้างรายได้หลักร้อยหลักแสนหลักล้านได้
โอ้
จากการใช้มือถือเครื่องเดียว
ใช่ครับผมอ่า
นะคะเออ อ่า
ก็
ปกติอ่ะพี่เหน่งก็ทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับผมผมก็ทำออนไลน์อยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่า อ่ะ แต่บังเอิญวันนี้เนาะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเรียนรู้เพื่อที่จะขยับ
ครับผม
step การทำออนไลน์ของเราเนาะ
ครับผมให้มันกว้างขึ้นไปอ่า
ให้มันกว้างขึ้นให้มันขยายขึ้นนะคะ
ครับผม
อ่า ต้องบอกว่าวันนี้งานของเราเนี่ยพี่เหน่งเป็นเป็นแบบไหนบ้างคะ
ครับ งานของเรานี่ก็มันมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะทำได้หมดเลย ก็เป็นงานอ่าประชาสัมพันธ์บอกกล่าวธุรกิจ
อืม
เกี่ยวกับธุรกิจที่อ่าทำเสริมกับงานประจำก็ได้ทำคู่กับงานประจำก็ได้
อืม
นะครับผมแล้วก็ สามารถที่จะทำอยู่กับบ้านหรือบางคนที่ไม่ถนัดที่จะทำออนไลน์
อืม
ก็สามารถออกไปทำออฟไลน์ได้ แต่ถ้าออนไลน์นี่เราก็จะมี
อืม
มีคนแนะนำให้นะครับว่าทำยังไงก็มีผู้เดินไปร่วมทางกับเราตลอดเส้นทางแหละครับ
อ่าฮะโอเค อ่าจริงๆแล้วอ่ะงานเนี่ยเนาะพี่อูต้องบอกว่า อ่า พวกเราที่มาทำงานเนี่ยนะคะวันเนี้ยพี่อูเองก็อายุห้าสิบกว่าเนาะ
ครับผมหกสิบกว่าแล้วผมอะ
อ่า พี่เหน่งหกสิบกว่านะคะ
<laughs> ครับ
อ่าจริงๆงานเนี้ย ต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคนนะคะตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษานะคะอยากจะมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะหรือว่าคุณจะเป็นวัยทำงานเนาะวัยทำงานที่อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า
ครับ ใช่ครับผม
นะคะ คุณอาจจะหรือว่าเป็นวัยอย่างพวกเรานะคะวัยใกล้เกษียณ
ไว ไว
หรือวัยเกษียณแล้ว
ไว ครับผม
ก็สามารถที่จะทำอินดีมได้
ใช่ครับผมทำทำได้ทุกคนแหละ
เนาะพี่เหน่งเนาะเพราะว่า เพราะว่างานของเราเนี่ยค่ะสามารถทำอยู่ที่บ้านได้
ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมคะ ปัจจุบันน่ะพี่เหน่งว่าคนในในโลกเราเนี่ย
ครับ
ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือไหม
ส่วนมากเนี่ยมีเกือบทุกคนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นอ่าประเภทว่าคุยเห็นหน้าคุยคุยแชทคุยไลน์คุย
อ่า
เฟซบุ๊ก
อ่าฮะ
ได้หมดเลยโทรศัพท์รุ่นเก่าๆนี่
อ่า
ตกรุ่นไปเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วล่ะครับ
อ่าใช่ใช่ก็คือปัจจุบันนะ พ่อแม่คุยกับลูกเนาะอาจจะ
ก็
ลูกอาจจะทำงานอยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ไหนก็ตาม
<laughs> ครับผม
เราจะคุยกันเนี่ยเนาะเราก็จะเปิด
อ่าวิดีโอคอลคุยกัน
อ่าวิดีโอคอล ผ่านมือถือเหมือนที่ตอนเนี้ยค่ะ
อ่า
ตอนเนี้ยนะ
ครับ
เราเองเนี่ยเนาะก็ได้ออกมาเจอเพื่อนๆของเราผ่านหน้ากล้องผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะด้วยตัวเป็นๆของเรา
ผ่านโทรศัพท์ผม ใช่ครับผม
เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่อูถึงบอกว่าถ้าใครก็ตามนะคะวันนี้ในวัยของเราเองเนี่ยค่ะเราอาจจะไปทำงานที่มันยกของหนัก
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไหมกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่โอเคแล้วเนาะ
ครับผม ไม่ครับผม
แต่ว่าจะให้เรานั่งอยู่เฉยๆอ่ะพี่เหน่งว่ามันโอไหมอ่ะ
ไม่โอนะถ้าว่าเรานั่งเฉยๆเนี่ย
อืม
ร่างกายเราเนี่ยมันก็จะทรุดโทรมลงไปเรื่อยแหละ
อืม
สมองก็จะไม่อ่าการพัฒนาก็จะน้อยลงเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่ได้ใช้มันนะแต่ถ้าเราทำงานทำงานแบบออนไลน์หรือออฟไลน์ที่เราทำอยู่เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
สมองเราได้พัฒนาตลอดก็จากที่ว่า
อ่า
คนวัยเนี้ยมันจะสมองฝ่อได้ง่ายนะถ้าเราไม่อ่าคิดที่จะทำอะไรเลย
อ่า อืม
คืออยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่กับชีวิตประจำวันไม่ยอมคิดอะไรเนี่ย
อืม
ผมว่าสมองฝ่อง่ายแต่ถ้าทำงานถ้าทำงานเนี่ยมันให้เรา
อ่าฮะ
active ตลอดอย่างผมเนี่ยผมก็พยายามที่จะ
อ่าฮะ
active ตัวเองกับงานนะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
ค่ะก็ก็คือเอ่อปกติอะนะเราอะบางคนอะเนาะในในในวัยของเราหลายๆคนเนาะ
ครับผม
ก็จะมีความรู้สึกว่าสุขภาพตัวเองไม่แข็งแรงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ยพี่ถ้าคนที่ในวัยของเราอะงานของเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ไหม
ใช่ครับผมใช่ ได้เลยครับผมเพราะงานมันเกี่ยวกับอ่า
อ่า
เกี่ยวกับอ่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีทั้งอ่าอุปโภคบริโภคและสินค้าที่กะดูแลร่างกายด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เราต้องเข้ามาศึกษานะเราจะได้รู้ว่า
อืมอืม
ร่างกายเราเนี่ยมันสมควรที่จะดูแลส่วนไหน
อืม
สินค้าของเราก็คุณภาพนะครับผม
อืม
อ่า
อ่าพี่อูขอฝากทุกท่านนะคะที่ที่เข้ามาติดตามเนาะสามารถติดตามได้ทั้งสองเพจนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจของพี่อูเองเพจของพี่เหน่งนะคะ
<laughs> ครับผมเพราะ
กดติดตามได้แล้วก็สนใจนะคะอยากจะร่วมนะคะร่วมโปรเจกต์หรืออยากได้รายละเอียดนะคะ
<laughs> ครับ
ก็ติดตามไปหาคนที่แชร์
ครับผม
แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะสอบถามเขาได้นะคะหรือว่าจะสอบถามมายังเราสองคนก็ได้ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านนะคะ
ครับ ได้ครับผมยินดี ครับผม
วันนี้พี่ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะอินดีมนะคะคุณมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่ณวันนี้นะคะวัยอย่างพวกเราอะปัญหาหลักๆก็จะมีเรื่องสุขภาพเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า บางคนนะคะไม่ใช่บางคนหรอกเอาพี่อุกับพี่เหน่งนี่แหละอะพี่อุกับพี่เหน่งนี่แหละ
<laughs>
เรายังมีหนี้
อ่า
เรายังมีหนี้เรา
ทำงานมาเยอะแล้วเป็นหนี้ด้วย
ใช่เราเรายังไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายในวัยที่เราทำทำงานไม่ได้แล้ว นะคะ
ครับ
อาพอถึงวัยนั้นเนี่ย เราเรายังไม่มีเงินที่จะแบบเป็นเป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินที่เก็บเป็นเงิน passive เออเป็นเงินที่มันไหลเข้าบัญชีอ่ะพี่เหน่งนึกออกป่ะ
เป็นเงินเป็นเป็นเงินเก็บ อ่า ใช่ครับผม
ถ้าเป็นสมัยก่อนย้อนกลับไปเนาะสมัยพ่อแม่เรา
ต้องทำงานราชการนะ
ถ้าถ้ามีเงินฝาก
อืม
เออสมมุติเขาทำงานนะคะเขามีเงินฝากเนี่ยหลักล้านเนี่ยหลักล้านเนี่ยดอกเบี้ยเขาเนี่ยพอกินพอใช้เลยนะ
อืม อยู่ได้เลยเพราะว่าดอกเบี้ยสมัยก่อนนี่
อ่า
ก็ยี่สิบยี่ เกือบยี่สิบบาทแหละครับเออเกือบยี่สิบบาทดอกเบี้ย
อ่า ใช่ใช่แล้วก็สมัยก่อนอ่ะพี่เหน่งลองนึกนะทองอ่ะสมัยพ่อแม่เราอ่ะไม่กี่พันบาทเอง
โอ้ พันกว่าบาทนะสมัยผมอะ
พันกว่าบาทใช่ไหมตอนพี่เหน่งเล็กๆอะพันกว่าบาทอะ
<laughs> พันกว่า ครับผมพันกว่าบาทเออ
ตอนตอนแต่งเมียนะ
ตอนแต่งเมีย <laughs> ผมแต่งเมียอายุอายุเยอะแล้ว
อ่ะอายุเยอะแล้วนะแพงแล้วใช่ไหม
<laughs> แพงแล้ว
อ่ะแล้วทุกคนลองเทียบกันนะคะณปัจจุบันเนี่ยราคาทองเนี่ยเท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นเท่าไหร่
อ่าราคาทองนี่สามสามหมื่นหรือเปล่า
จริงเหรอสองหมื่นกว่าบาทแล้วเหรออ่ะ
ครับผม เออ
คิดดูนะคะมันต่างกันมากๆเลยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยในวัยอย่างพวกเราเนี่ยค่ะถ้าเราไม่มีเงินเก็บ ถ้าเราไม่มีบำนาญกินนะคะ
อืม ครับผม
เราก็จะลำบากอ่ะนึกออกไหม
อืม
ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องไปพึ่งพาลูกพึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ครับ
เกิดวันนี้เราอยากไปทำบุญ
ก็ต้องรอรอลูก
เออเราอยากไปวัดเราก็ต้องแบมือขอ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะคะ
อืม
วันนี้พี่อุอยากจะชวนทุกท่านนะคะลองมาตั้งใจฟังสิ่งที่พี่อุแบ่งปันในวันนี้นะคะกับพี่เน่งแบ่งปันในวันนี้นะคะ
ครับผมครับ
งานที่พี่อุทำเนี่ยค่ะเป็นของคุณก้องนะคะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านคุณก้องอัครนิติพล
ครับผม
นะคะ เป็นเจ้าของรายการนะคะเป็นทั้งพิธีกรนะคะแล้วงานแล้วคุณก้องเนี่ยค่ะยังมีเบื้องหลังของคุณก้องนะคะที่เป็นบริษัท Mushroom Television นะคะที่ที่เป็นบริษัทของคุณก้องแล้วก็
มัดรูมครับผม
มีหุ้นนะคะ
หุ้น
ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในบ้านเรานะคะ
ครับผม
หนุนหลังอยู่คอยเป็น background ให้กับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อินดีมนะคะจึงเป็นงานหนึ่งนะคะที่บอกว่า
ครับผม
พี่ต้องบอกว่ามั่นคง มั่นคงด้วยอะไรนะคะด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเรานะคะที่ท่านมีวิสัยทัศน์นะคะต้องการช่วยเหลือสังคม
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็มีผู้บริหารของเรานะคะอีก ในทีมผู้บริหารเนี่ยค่ะอีกทั้งหมดสี่ท่านนะคะซึ่งท่านก็มีแนวคิดเดียวกันกับคุณก้อง
ครับผม
เป็นคนรุ่นใหม่เนาะเป็นคน
อ๋อมีความสามารถทุกด้านแหละ
อ่าเป็น ใช่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ ทุกด้านนะคะทุกคนจะมีความสามารถแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปแต่เอาความสามารถนั้นมารวมกัน
ครับผม ใช่ครับ
แล้ว แนวคิดแบบเดียวกัน
ใช่ใช่ผม
นะคะ ก็เลยรวมมาเป็นอินดีมนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนคงจะบอกว่า
ครับ
เฮ้ย อินดีมอ่ะบริษัทอะไรไม่เคยได้ยิน
อ๋อครับผม
นะคะไม่เคยได้ยินชื่อนะคะเอ่อ ทำงานกับมหาเศรษฐีดีกว่าไหมเออทำงานกับคนที่รวยๆดีกว่าไหมเขามีเงินนะคะพี่อยากจะบอกว่า
<laughs>
เท่าที่เราเคยทำงานเรารู้จักเครือข่ายผ่านมาเนาะ
ครับผมผ่านเครือข่ายมา
เราอ่าเราเคยเห็นบริษัท ที่ที่เจ้าของเป็นมหาเศรษฐีเป็นคนรวยในบ้านเรา
ครับผม
แล้วปิดตัวเครือข่ายลงไปเคยเห็นไหม
เยอะมากนะเยอะมากคือเปิดเป็นรายวันปิดเป็นรายอาทิตย์
เคยเห็นไหม อ่าอ่าแต่ถามว่าในส่วนอื่นๆเขาอาจจะไม่ปิดนะแต่ตัวเครือข่ายนะตั้งขึ้นมาแล้วเขาปิด
<laughs> ครับ เขาปิด
นึกออกไหมคะ
อ่า
เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการที่อ่า คือประสบการณ์ไหมเกี่ยวกับเครือข่ายไหมหรือการจัดการอะไรข้างในอันนี้เราไม่รู้เนาะ
อ่าคนที่จะมาทำเครือข่ายต้องมี อ่า
คือคนที่จะมาทำเครือข่ายจริงๆมันต้องมีแนวคิดที่
อืม
ต้องการเป็นผู้ให้จริงๆเนาะ
ครับผมก็เครือครับผม
แบ่งปันจริงๆ
ถึงจะทำเครือข่ายได้อืม
ต้องอ่าต้องการให้สมาชิกให้ให้สมาชิกของเราเนี่ย สามารถสร้างระบบใช้ระบบตรงเนี้ย
อืม
ใช้ระบบตรงเนี้ยแล้วไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองประสบความสำเร็จจริงๆเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นเองผู้บริหารอาจจะไม่ใช่ได้รายได้เยอะ
ครับ อืม
อาจจะไม่ได้กำไรเยอะนะคะแต่ใช้ระยะเวลา ต้องมีสายป่านต้องมีแรงหนุนนะคะต้องมี
ใช่ครับผม
partner ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่
ในวันนี้พี่เหน่งว่าอินดีมอ่ะมี partner ที่ไม่ธรรมดาไหมคะ
ก็ไม่ธรรมดานะ partner ของเรามีมีมีหลายอย่างนะ
อ่า อ่า
อย่าง partner ก็ ทุกคนรู้จักก็เทนทันนะครับผมก็เป็น partner แล้วก็อายุน้อยร้อยล้าน
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เป็น partner เรา
อ่าฮะ
ทีวีไดเรกนะครับผมอ่าแล้วก็
อืม
ซัมซุงกาเล็กซี่อ่าครับผมเวิร์กพอยต์อ่า
อืม Workpoint ที่เอานาโนเนเซียบริษัทลูกเข้ามา
เข้ามา อืมครับผม
นำสินค้าเข้ามาขายอยู่ในอินดีมนะคะ
ครับผมแล้ว
หลายๆคนคงจะรู้จักเนาะที่คุณจุ๋ยโฆษณา
ใช่ครับผมอ่าก็เป็น partner เราด้วยเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ อ่าเป็น
อ่า
partner เราด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วอินดีมนะคะตัวอินดีมเองเนี่ยมีรายได้ให้เราเข้าไปสร้างรายได้เนี่ยค่ะ
โอ้โหหลายช่องทางห้าช่องทาง
ห้าช่องทาง ห้าช่องทางจากอินดีมอย่างเดียวนะคะ
ครับ
จากอินดีมอย่างเดียวเนาะแล้ววันนี้พี่เหน่งถ้าเราอยากจะเข้ามาร่วมจอยกับอินดีมร่วมเป็น partner กับอินดีมต้องต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ก็แค่เรามีเงินหลักพันนะครับหลักพัน
อืม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งหลักพันครับผม
อ่าฮะ
สามารถที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจนี้ได้แล้วนะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าเงินสองพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผม
อืม
ก็สามารถที่จะมาทำธุรกิจร่วมกับคุณก้องได้แล้วครับผมอ่า
อ่า สร้างรายได้จากเงินหลักพันนะคะแต่คุณมีสิทธิ์รับรายได้นะ
อืม นะอ่า
เป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านและหลายๆล้านต่อเดือนได้
อ่า ครับ ได้ครับผม
อ่า
อ่า
นี่คือสุดยอดของของธุรกิจนะคะนี่คือสุดยอดของธุรกิจแล้ววันนี้นะอ่าวันนี้พี่อยากจะบอกว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยให้พี่เหน่งทำธุรกิจตัวหนึ่งนะ
ครับ
ให้พี่เหน่งซื้อ กับให้พี่เหน่งขาย
ซื้อ
พี่เหน่งว่าอะไรง่ายกว่ากัน
ซื้อซื้อง่ายกว่า <laughs> ทุกคนทุกคนชอบซื้อไม่ชอบขาย
ซื้อง่ายกว่าใช่ไหมคะ อ่าใช่ไหม ซื้อง่ายกว่าเนาะ
อ่าครับผม
ซื้อแล้วเราซื้อขนาดไหนแค่ซื้อกินซื้อใช้
อ๋อครับผม
เราก็มีรายได้เกิดขึ้นแล้ว
ซื้อ
เพราะฉะนั้นหลักๆของอินดีมเลยอะ
ก็คือเป็น
สร้างรายได้จากการเป็นผู้บริโภค ผู้บริโภคก็คือผู้ซื้อนั่นเองจริงไหม
อ๋อ ใช่อะถูกต้องครับ
อ่า ผู้ซื้อนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับที่พวกเราทำนะคะ
<laughs> เกิดรายได้ ใช่ครับผม
อ่า แล้วพี่เหน่งมันมันประชาสัมพันธ์สักกี่คนเราถึงจะมีรายได้ เราถึงจะสำเร็จได้ในอินดีม
อ่า จริงๆแล้วการทำงานอินดีมเนี่ยก็คือเราแค่ประชาสัมพันธ์แค่สองคนนะครับผม
อืม อย่างน้อย
อย่างน้อยแค่สองคน
อ่า อย่างน้อยสองคน
อ่าครับผมเราก็เกิดรายได้ได้แล้วนะครับผมอ่า
นะคะ อ่า อย่างน้อยสองคนเกิดรายได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตามไปดูแลสองคนของเรา
ครับผมให้เขามีรายได้
นะคะ สองคนของเรานะคะ พาให้เขามาทำนะคะ อ่า ประชาสัมพันธ์สองคนของเขาออกไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วพาเขาตามดูแลสองคนของเขา
ครับ
อ่า ทุกคนทำแค่นี้เองนะคะหนึ่ง
ครับผม หนึ่ง
หนึ่งก็คือเริ่มเข้ามาเป็นสมาชิก
เริ่ม ครับผมโดยการบริโภคสิ่ง
โดยการเลือกเลือกกระเป๋าใส่เงิน
ครับผม
ไซส์ S หรือ L นะคะที่บริโภคสินค้าในไซส์
ครับผม
S หรือไซส์ L นะคะ
ครับ
สองก็คือทำนะคะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์เนาะอย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็คือการประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่ง
นะ ครับผมนี่คือการประชาสัมพันธ์
อ่า ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ แค่เพียงเราออกมาประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ผ่าน Facebook นะคะ
อ่าไลน์
ผ่านไลน์ นะคะ Instagram นะคะ
สแกม
เว็บไซต์นะคะ หรือจะเดินไปบอกเพื่อนข้างบ้าน หรือวันนี้นะ
โทรไปบอกเพื่อนก็ได้
คุณแชร์ อ่า โทรไปได้ คุณแชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะแล้วมีคนติดต่อเข้ามานะคะ
<laughs> ครับผม อืม
สอบถามรายละเอียด คุณก็แนะนำเขา แล้วก็สามารถรับรายได้ได้
โอ้
จากการแชร์ไลฟ์ของคนอื่นออกไปก็ได้
ครับผมพูดไม่เก่งพูดไม่ไม่ได้ก็แชร์แชร์ของคนอื่นครับผม
นะคะ อ่า อ่าแชร์ของคนอื่นออกไปนะคะ แชร์ของพี่อุ๊บพี่เหน่งออกไปได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผม
แล้วเนี่ยค่ะ เราทำแค่สามข้อนะคะ เริ่มให้ได้
ฮะ
ทำให้ได้ ตามให้ได้
ครับ
ดูแลสองคนของเราให้ได้
ครับ
แค่นี้เอง
งานของอินดีมแค่นี้ครับผม
งานของอินดีมแค่นี้เองจริงๆค่ะ
<laughs>
ทำ ทำวนไปวนมาอยู่เท่านี้นะคะ
อ่าครับผม
เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้พี่เหน่ง
ครับ
คนที่ไม่เก่งอะทำอินดีมได้ไหมคะ
ทำได้นะครับผมเพราะว่า
อืม
อ่าอินดีมเนี่ยก็ถ้าทำไม่เป็นก็จะมีคนที่คอยคอยแนะนำเราอยู่ตลอดเวลาอย่างคนที่แนะนำเรามาให้เข้ามาทำเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเราตลอดนะครับผมอย่างเราไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็จะสอนแล้วก็มีห้องให้เรียนรู้
อืม
มีอ่ามีสื่อให้เรียนรู้มีคู่คู่มือให้เราสามารถที่จะ
อืม
นำไปอ่าบอกกล่าวกับเพื่อนหรือกับใครก็ได้
อืม
แค่มีมีมีแฟ้มสปอนเซอร์ของเราเนี่ย
อืม
มันมีสิบแปดหน้าเราก็เปิดสิบแปดหน้านั้นให้เขาดูเราก็สามารถที่จะโปรโมท อ่าประชาสัมพันธ์ออกไปได้แล้วครับ
อ่า อ่าฮะ
<laughs> มันง่ายมาก
อ่า มีทั้งคู่มือ มีทั้งเครื่องมือ
มี ครับผม
มีทั้งทีม
ครับ
มีทั้งระบบอ่า Indeem System
อ่า พร้อม
ที่จะทาให้เราเข้าไปเรียนรู้เข้าไปฟังคลิปเข้าไปอ่าเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ก็การเรียนรู้ของอินดีมนี่อีกอย่างก็คือฟรีนะครับผมอ่าฟรีจริงๆ
แล้ว อ่า อ่าฟรีใช่ใช่ค่ะ ฟรีจริงๆนะคะอันนี้ต้องบอกว่าฟรีจริงๆเนาะ
<laughs> อ่า ครับ
แล้วอูชอบอินดีมอย่างหนึ่งพี่เหน่งคือ
ครับ
คือชอบตรงที่อ่าคืออินดีมเนี่ยค่ะ
ครับ
เราสามารถทำงานช่วยกันเป็นทีมนะคะ
ได้ครับผม
แล้วเราไม่มีแบ่งแยกสายงาน
อ๋อไม่ไม่มีการแย่งแย่งสายงานกันครับผมอ่า
เนาะ เนาะ ใช่ไหม เราอยู่กันเหมือนครอบครัวมากๆเนาะ
ครับผมเข้ามาแล้วจะรักอินดีมเลยละครับ
ใช่ใช่คือแล้วแล้วอูชอบมากๆคือคือความน่ารักของผู้บริหารนะพี่
โอ้เป็นกันเองมากเลยครับอย่างเราเราไปกันเมื่อวานที่เราไปอบรมมา
อ่า อืม
อ่าไปเรียนรู้ที่จะส่งต่อธุรกิจเนี่ย
อืมอืมอืม
ผู้บริหารก็ก็จะมีเซอร์ไพรส์จัดงานวันเกิดให้กับสมาชิก
อ่าฮะ
อ่าครับผมอ่ามันมันรู้สึกประทับใจ
อ่าฮะ
อ่าคนอินดีมก็ไม่ค่อยกลัวโควิดกันนะกอดกันกลมเลย
อ่า
<laughs> นะครับผม
อ่า จะบอกว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสมาชิกอินดีมอ่ะ เกือบแปดหมื่นรหัสนะ
เอาครับผมเยอะขึ้นเรื่อย
แต่ว่าเชื่อไหมทุกครั้งที่มีการอบรม
ๆครับ
ทุกครั้งที่มีงานฟังก์ชันเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ถ้าใครมีวันเกิดตรงกับวันนั้นเนาะ
อืมครับ
มันจะมีเซอร์ไพรส์ให้เราตลอดเวลา
อืมครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะหาความความรู้สึกแบบนี้จากองค์กรอื่นไม่ได้พี่อุ้ไม่รู้นะว่าองค์กรอื่นเขาเป็นยังไง
ครับผม
แต่พี่อุ้รู้ว่าที่เนี่ย ที่เนี่ยผู้บริหารเรานะน่ารักแล้วก็
อืม
เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนที่มี
ครับ
แนวคิดแล้วก็มีมีความประสบความสำเร็จมาอยู่แล้วในอาชีพของเขา
อ๋อครับผม
นะคะแต่ว่าเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆง่ายมากๆนะคะบางวันเราก็จะไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
ฮะครับผม <laughs>
<laughs> เนาะ
เป็นกันเอง
เป็นกันเองมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคือคือพี่ต้องบอกว่า
อ่าเป็นกันเองจริง
พอเราทำงานอ่ะในองค์กรไหนก็ตาม ถ้าเราเจอผู้บริหารอย่างเงี้ยคือเราเรามีความรู้สึกว่าเท่าที่อุทำผ่านมานะเกือบสองปีนะพี่อูยังไม่เคยเห็นสิ่งไหนเลยที่ผู้บริหารพูดแล้วทำไม่ได้
ๆครับ ครับ อืมครับผมพูดพูดแล้วก็ตามที่พูด
อืม พูดแล้วทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผู้บริหารของเรา plan ทุกอย่างล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ่าสิ่งที่พูดออกมาก็คือ
ต้องไปตาม
ตั้งไว้แล้ว
plan นะอ่าตั้งไว้แล้ว
ตั้งไว้แล้วแค่เรากำลังเดินตามไปแค่นั้นเอง
ครับผม
นะคะแล้ววันนี้พี่เหน่งว่าวันนี้ถ้าเราเข้าไปร่วมงานนะกับบริษัทที่เขาเอ้ยมั่นคงอยู่แล้วอะ
อืมครับผม
อ่า สมาชิกก็เยอะมากๆอยู่แล้วอะ
โอ้
กับบริษัทที่กำลังเปิดตัวมา
ครับ
แล้วกำลังพัฒนาตัวเอง
ครับ
แล้วแถมเป็นอ่า เรียกว่าเครือข่ายสายเลือดไทยด้วย
อ๋อครับผม
สินค้าไทย
ครับ
สนับสนุนเกษตรกรไทย
อืม
สนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทย
ครับ
กระจายรายได้สู่สังคม
ครับ
พี่เหน่งว่าบริษัทแบบเนี้ย
น่าน่าเข้ามาทำก่อนนะครับผมต้องเข้ามาในช่วงที่อ่าบริษัทกำลังเติบโตเราจะได้เติบโตไปพร้อมกับบริษัทเพราะว่าถ้าบริษัทเติบโตแล้ว
น่าเข้าไหม อืม อืม อ่า อ่า
อ่าเราจะไปคุยกับผู้มุ่งหวังหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะรู้จักแล้วบางครั้งเขารู้จักแล้วก็จะการทำงานก็จะยากขึ้นหน่อยแต่ถ้าบริษัทที่เปิดใหม่
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
พูดไปเขาอาจจะไม่รู้จักแต่ว่า
อืม
อ่าเราก็สามารถที่จะไปบอกกล่าวเขาได้อีกทีหนึ่งครับผม
อืมอืมต้องบอกว่าวันนี้นะคะ อินดีมเนาะตั้งมานะคะ
อืม
ตั้งมาแล้วสองปีกับสองเดือนเต็ม
ค่ะ ครับ
เนาะมีคนที่ประสบความสำเร็จอะเกือบสูงสุดแล้วในธุรกิจอินดีมนะคะ
โอ้ ครับผม
มีรายได้สามสิบล้านอะพี่เน่ง
โอ้เข้ามาสองปีสามสิบล้านนี่ก็ไม่มันมันเป็นเงินจำนวนเยอะมากนะครับผม
อ่า อ่า อาจารย์ยศของเรานั่นเองนะพี่เน่ง
อืม ครับผม
แล้ววันนี้พี่บอกว่าไม่ใช่อาจารย์ยศคนเดียวที่ได้เงินนะ
ครับ
อ่าสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณโอสมิธเนาะที่ที่เขาประสบความสำเร็จมีรายได้สิบล้าน
อ่าคุณโอซามิธอ่า อ่าครับ
เนาะแล้วไม่ว่าจะเป็นสมาชิกท่านอื่นๆนะที่มีรายได้หลายล้าน
ครับ
ที่มีรายได้หลักล้าน
อ่าก็มีเยอะนะ
ที่มีรายได้หลายแสน
โอ้ครับผม
หลักแสน
หลักแสนก็มีนะ
อ่าหลักหมื่นหลักพัน
หลักร้อยหลัก
หลักร้อยเป็นจำนวนเยอะมากๆ
ครับผมเข้ามาแล้วมีรายได้ทุกคนนะครับผม
เพราะฉะนั้น อ่าใช่เข้ามาแล้วนะ
<laughs> มีเสียงมีมีเสียงเด็กหน่อยนะครับผม
มีเสียง มีเสียง มีเสียงแซวข้างๆนะคะ
ข้าง
อันนี้ต้องบอกว่าทำงานที่บ้านของจริงนะคะ
<laughs> นี่
เออ
เป็น <laughs> เรื่องจริงนะครับ
เนาะ อันนี้คือ คือต้องบอกว่า อ่า ที่อินดีมนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจเข้ามา
ครับ
แล้วพร้อมเรียนรู้ไปกับเรานะคะแล้วอินดีม
อ่าครับ
อุชอบมากๆเลยคือเราสามารถออกแบบการทำงานได้
อ๋อครับผมชอบแบบไหนก็ออกแบบด้วยตัวเองได้
ออก อ่าออกแบบ ออกแบบเวลาได้
ได้ครับผม
นะคะ ถ้าคุณทำงานประจำ คุณอาจจะใช้ช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นในการทำงานได้
ครับ ครับผม
วันละหนึ่งชั่วโมงบ้าง สองชั่วโมงบ้าง สามชั่วโมงบ้าง
ค่ะ ครับ
นะคะ หรือถ้าใครก็ตามนะคะ ที่มีอาชีพของตัวเอง มีธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ก็ทำธุรกิจไปในช่วงเวลานั้นแต่ใช้อีกเวลาหนึ่งนะคะในการ
อ่า ครับ ครับผม
ทำอินดีม สร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋า
ครับแค่แค่ตอนพักเที่ยงนิดหนึ่งก็สามารถที่จะทำอินดีมได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็เลิกงานก็
อ่า
นิดเดียวใช้เวลาแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงต่อวันคุณก็สามารถที่จะทำอินดีมได้แล้วครับ
อ่า อ่า ใช่ ใช่ แล้วเชื่อไหมว่า หลายคนมากๆนะพี่
ครับ
ที่ทำงานประจำในอินดีมนะ
ฮะ
แล้ววันหนึ่งอ่ะพอเขาทำอินดีมเป็นกระเป๋าที่สองแต่ทำไประยะหนึ่งอ่ะพี่
ครับ ฮะ
มันกลายเป็นกระเป๋าหลักนะคะแล้วเป็นทางเลือกให้เขาเป็นทางเลือกให้เขาสามารถทวงคืนเวลาทวงคืนอิสรภาพทางด้านเวลาให้กับตัวเอง
กลายเป็น <laughs> ใช่ครับ
เนาะอย่างอย่างเช่นใครเราก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
ฮะ <laughs> เรา เราเดี๋ยวนี้เราก็
เราก็เหมือนกัน
เรามาทำงานอินดีมแบบอ่าเต็มเต็มเต็มสูบเต็มกำลังแล้ว
อ่า อ่าเต็มสูตรเต็มกำลังนะคะปกติเนี่ยในเวลาเนี่ยเราต้องไปนั่งขายของอยู่ที่ตลาดนะ
อ่าครับผม ใช่ ไปนั่งคอยว่าเมื่อไหร่จะมีอ่า
เออ เมื่อไหร่จะมีลูกค้าเดินมาซื้อสินค้าเราบ้างอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่ครับผมอ่า
แต่วันนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้เรามีอิสรภาพเนาะเราสามารถที่จะนั่งทำงานอยู่ที่บ้านได้แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่อยากบอกว่าการทำงานที่บ้านนะคะมันประหยัด
ครับผม ก็ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มขึ้น
เออมันประหยัด มันประหยัด ถ้ารายได้วิ่งเข้ามาบัญชีเราหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแปดร้อย
อ่ามัน มันก็ยังอยู่
มันคือรายได้ มันคือกำไร
ครับผม
มันไม่มีค่าเช่าที่
ครับถูกต้อง
นะคะ แล้วโทรศัพท์เนี่ยเราจ่ายอยู่แล้ว
ใช่ใช้เน็ตบ้าน
ถึงแม้วันเนี้ยเออเราไม่ได้มาทำอินดีม
<laughs> อ่ะ
เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าโทรศัพท์เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แต่วันเนี้ยเราแค่เปลี่ยน
อืม
ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายอยู่แล้ว
อืม
ให้เปลี่ยนมาเป็นรายได้ให้กับเรา
ครับผม
แล้วคุณวันนี้นะคะ ถ้าใครก็ตามได้มาเจอเราสองคนในหน้าเพจในหน้าเฟซบุ๊กต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณสนใจนะคะ พี่อยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เรามาเริ่มกัน
ครับผม
นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้จับมือทำไปด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วผ่านไปสองปี คุณมีรายได้นะคะ
ฮะ
หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านต่อเดือนได้ คุณคิดว่าน่าสนใจไหมคะ
ครับผม
โอเคไหม
ถ้า โอเคไหมถ้าถ้า
อ่า
ถ้าสนใจก็ ทักทักอ่าคนที่แชร์ทักหรือทักมาที่ผมหรือทักมาที่พี่อุได้นะครับ
ได้เลย
เราจะพร้อมที่จะอ่าให้คำแนะนำแล้วก็พร้อมที่จะ อ่า พาคุณไปสู่ความสำเร็จด้วยกันได้นะครับผม
อืมอืมเราพร้อมเนาะที่จะเป็นผู้แนะนำคุณนะคะ
ครับผม
เราพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ครับอ่า
ไม่จำเป็นนะว่าคุณทักมาหาเรา แล้วคุณจะต้องทำงานกับเราไม่จำเป็นนะคะ
อืม อ๋อไม่จำเป็นนะครับผม
เราจะให้ข้อมูลนะคะที่ตรงไปตรงมา
ฮะ
แล้วคุณถูกใจเราคุณก็มาทำงานกับเรา
ครับผมอ่า
เนาะ อ่าเพราะว่าต้องบอกว่าอินดีมเนี่ยเป็นงานงานหนึ่งเป็นเครื่องมือ
อ่า ครับ
ที่จะสามารถทำให้เราสร้างรายได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ ใครมีหนี้ก็สามารถนำรายได้นั้นไปปลดหนี้ได้ เพราะว่าอินดีมจ่ายรายได้ทุกอาทิตย์
ครับผมเร็วมากนะ
ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์อ่าเราจะมีรายได้
เราสามารถที่จะ อ่า
วิ่งเข้ามาแล้วนำรายได้นั้นอะไปใช้จ่ายแล้วไป ไปปลดหนี้ปลดสิน
ได้ครับ
เมื่อวันหนึ่งอ่ะลองคิดนะคะพี่อยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณไม่มีหนี้แล้วอ่ะ
อืม
แต่คุณยังมีเงินไหลเข้าบัญชีทุกวันอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็เออมันสร้างความอิสระ
เออ แล้ว แล้วอินดีมอ่ะคุณทำที่ไหนก็ได้ขอให้ตรงนั้นมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ ครับผม
มีโทรศัพท์มือถือ
ครับ
คุณจะไปอยู่ทะเล คุณจะไปอยู่ภูเขา
อืม ครับ
คุณจะไปอยู่ตรงไหนคุณก็สามารถทำได้
ไปเที่ยวไป
อ่า
ไปเที่ยวไปตลาดอะไรก็ยังสามารถที่จะทำได้นะ
ถูกต้องค่ะ
อาจจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เราก็ไปแค่แค่แค่ไปบอกหรือไปประชาสัมพันธ์กับปากเรานี่แหละ
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
มันก็สามารถที่จะทำได้แล้ว
อืม
ฮะ
เมื่อวานนุไปเรียนไปอบรม
ครับ
เรายังสามารถ
อืม
แนะนำธุรกิจอินดีมนะคะพาพาเพื่อนๆเรานะคะเข้ามาร่วมสมาชิกอินดีมกับเราได้นะคะเออเพราะเราทำผ่านมือถือ
อืม ครับ อืม
อ่านะคะ
ครับ
เนาะ ก็
<laughs>
<laughs> เนี่ยค่ะ
โอเค
คือ คือวันนี้เนาะพี่เหน่งมีมีอะไรที่จะส่งต่อพี่ๆน้องๆเราอีกไหมคะ
ครับ อ๋อก็ก็รีบตัดสินใจนะครับเข้ามาร่วมธุรกิจด้วยกัน
อ่า อ่า
อ่าเพราะว่าการทำอะไรที่อ่าถ้ามัวแต่คิดมากอยู่ก็ไม่ได้เริ่มนะครับผม
อ่าอ่า
อ่าก็เวลาบางครั้งมันไม่ไม่ไม่คอยเรานะเรารีบตัดสินใจเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
คืออ่าเริ่มเริ่มก้าวแรกให้ได้อะคือการเริ่มเข้ามาศึกเข้ามาเป็นผู้บริโภคแล้วก็ได้เริ่มธุรกิจแล้วการลงทุนธุรกิจที่หลักพันเนี่ยผมว่าหายากนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้การที่จะเราจะมีธุรกิจที่รับรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ย เราลงทุนก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนกันแต่ที่อินดีมเนี่ยเราลงทุนแค่หลักพันเราสามารถที่จะสร้างรายได้ถึงหลักล้านได้นะครับผม
อืม อืม อืมอืม
รีบตัดสินใจและเข้ามาตอนที่ อ่าบริษัทกำลังเติบโตอย่างเงี้ยมันก็จะได้เติบโตไปด้วยกันเราได้อ่า อ่าสำเร็จไปพร้อมกับบริษัทครับผม
อ่าฮะอ่าสุดยอดมากๆนะคะก็เนาะพี่ก็ฝากไว้นะคะกับทุกๆท่านนะคะเพราะว่าวันนี้แค่เพียงเรากล้าเริ่มนะคะคุณจะเริ่มอะไรก็ได้คุณเริ่มเข้ามาศึกษาก็ได้
อ่า ครับผม ครับ
นะคะหรือคุณจะเริ่มเข้ามาร่วมเป็น partner กับพวกเราร่วมเป็น partner กับอินดีมไปกับพวกเรานะคะ
ครับผม
วันนี้ถ้าคุณเริ่มไวนะคะความสำเร็จก็ได้ไวนะคะ
<laughs>
ถ้าเราเริ่มช้าความสำเร็จมันอาจจะยืดเวลาออกไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเริ่มได้เริ่มเลยค่ะ
ครับ ฮะ ครับผมครับ
เนาะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วถ้าเราทำแบบเดิมอะเราจะมีเงินเพิ่มขึ้นมาได้ไหม
อืม ไม่มันก็เหมือนเดิม
นะคะ มันก็เหมือนเดิมจริงไหมแต่ถ้าวันนี้เราไม่มีเงินนะคะเราสามารถนะคะหาเงินนะคะ
<laughs> ฮะ ครับ
พยายามนะคะเอาเงินเนี่ยมาลงทุนแล้วก็ทำงานไปกับเรา
ใช่ครับ
จะเรียกว่าลงทุนก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่ามันเป็นการซื้อสินค้าใช้
อ่า ได้สินค้าไปใช้ด้วยสินค้าคุณภาพด้วย
เนาะ ได้สินค้าไปใช้ อ่าแล้วคุณก็สามารถสร้างรายได้จากอินดีมนะคะ
ครับ
คุณลงทุนนะคะเริ่มต้นนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทคุณสามารถสร้างรายได้ได้สูงสุดนะคะ
อืม
วันละ ห้าพันสองร้อย บาท นะคะ
ค่ะอ่า
อ่า สร้างไปนะคะไม่นานเผลอๆนะคะถ้าวันนี้คุณเข้ามาปุ๊บพรุ่งนี้คุณแนะนำได้เลยสองคน
ครับผมได้แล้ว
รายได้เกิดแล้วนะคะ
เกิดแล้วครับผม
วันต่อไปเราพาเพื่อนเราแนะนำรายได้เกิดขึ้นกับเพื่อนเราแล้วเกิดขึ้นกับเราด้วยนะคะลึกลงไปสามชั้น
เราก็เกิดด้วย อืม
คุณคืนทุนแล้วอะ
ครับผม
คืนทุนแล้วรับทุนกลับมาแล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นคุณหากำไรตลอดชีวิต
โอ้
ไม่มีค่าเช่าร้าน
นะ
ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ครับผม
อ่าแล้วเรายังมีเว็บไซต์ต่างๆให้คุณเข้ามาแล้วคุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่
บริษัทยัดเยียดรายได้ให้กับเราเยอะแยะมากมาย
โอ้มีมีหลายช่องทางเลย
อยู่ที่เราเข้ามา เข้ามาเริ่มแล้วก็ ขยายทำงานร่วมกันไปนะคะแล้วรายได้ก็จะเกิดขึ้นนะคะก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่เหน่งเนาะ
ครับ ครับ ได้ครับผม
อ่าแล้วยังไง
ก
แล้วยังไงวันไหนเราอาจจะมาไลฟ์เรื่องแผนรายได้
็ อ่า ได้ได้ครับผม
เนาะให้เพื่อนๆเราดูว่าเอ้ยมันได้ยังไงมันมายังไงมันไปยังไงอย่างนี้เนาะ
ครับผม อ่าครับผม
โอเคงั้นวันนี้นะคะพี่อุกับพี่เหน่งก็ขอส่งต่อเพียงเท่านี้นะคะ
อ่า ครับผมขอส่ง
ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ บาย